รีวิวกันให้ดูแบบแพ็คคู่แบบนี้เลยนะคะกับ Nissan March หนึ่งจุดสอง S ราคาเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้ำหอมที่รถบ้านอินดี้นะคะตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรีนะคะวันนี้เราเอารถสวยๆนะคะมาให้ดูกันแบบจับคู่กันไปเลยนะคะน้องดำทมิฬซ้ายขวาเลยนะคะเป็นรถที่ราคาสุดประหยัดมากๆเพียง หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเริ่มจากคันนี้กันก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะเป็น Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบสอง ราคาจับต้องได้ถูกประหยัดคุ้มค่ามากกว่านี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วนะคะ ถ้าอยากจะซื้อรถดีๆแนะนำให้มาซื้อที่รถบ้านอินดี้กันเลย กระจังหน้าตรงนี้นะคะเป็นกระจังหน้าของโฉม Nissan March นะคะก็ยังจะมี curve ด้านหน้ามาให้ด้วยออกแบบมาให้ดูสวยงามนะคะพร้อมกับไฟที่มีไฟเลี้ยวด้านในตัดกันมากๆเลยนะคะตัวนี้ถือว่าออกแบบมาให้ดูเป็นรถนะคะรถเล็กกระทัดน่าใช้งานมากๆกระทัดรัดดีจริงๆเลยล่ะค่ะคันนี้นะคะไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะแล้วล้อนะคะเป็นล้อที่เป็นแม็กกระทะนะคะถือว่าดีไซน์ออกมาได้สวยตัวนี้มาจากศูนย์เลยนะคะ กระจกด้านข้างเป็นกระจกมองข้างแบบนี้นะคะพร้อมกับประตูด้านจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะตัวนี้ต้องบอกว่าราคาถูกจัดประหลัดบอกเลยล่ะน่าสนใจมากๆเพราะว่าตัวนี้ท่อเบิ้มนะคะรถก็เป็นแม็กแบบแต่งมาสีดำแบบนี้แม็กกระทะสีดำแบบนี้หาที่ไหนไม่ค่อยได้นะคะสวยน่าใช้งานมากๆเดี๋ยวมาดูตรงท้ายกันดีกว่าค่ะว่าของน้องเนี่ยจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะอันนี้เป็นรถห้าประตูมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วพร้อมกับไฟเบรกด้านหลังนะคะตัวนี้เวลาเราเปิดนะคะจากทางด้านหลังเราก็ดึงขึ้นนะคะแบบนี้นะคะ รถเป็นรถเล็กน่าใช้งานเป็นอีโคคาร์เบาะสามารถปรับพับได้ด้วยนะคะ แบบนี้ นะคะเบาะพับได้เวลาขนของหรือว่าเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะคะพร้อมกับนี่เลย ชุดนะคะอะไหล่เนี่ยไม่ใช่ยางเล็กเลยนะคะเป็นยางใหญ่มากๆพร้อมกับตัวแม่แรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ถือว่าคุ้มค่ามากๆใครที่ซื้อไปในราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทคันนี้นะคะได้รถใช้งานผ่อนน้อยนะคะราคามอเตอร์ไซค์เลยล่ะผ่อนเพียงแค่ สี่พัน เองนะคะหรือถ้าเกิดว่าใครมีเงินดาวน์หน่อยเพียงผ่อนเพียงแค่ สามพัน นิดๆเองนะคะดีไซน์ด้านหลังของเขานะคะก็จะเป็น curve curve แบบนี้นะคะพร้อมตัดด้วยสีดำนะคะเป็นนูนๆขึ้นมานะคะเป็นสีดำ แล้วท่อเนี่ยแต่งมานะคะเนี่ยไม่ใช่ท่อจากศูนย์นะเป็นท่อแต่งคือซึ่งมันดีมากๆเพราะอะไรสำหรับวัยรุ่นนะคะที่กำลังหารถใช้งานที่ราคาประหยัดราคาถูกแบบนี้แนะนำคันนี้เลยค่ะ มาดูด้านในของคันนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ เวลาเราใช้งานนะคะ เดินทางแล้วก็สะดวกสบายมากๆนะคะ เดี๋ยวน้ำหอมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ โอ้โห ท่อบึ้มมากๆเลยนะคะ สุดยอด คันนี้ราคาประหยัดขนาดนี้ ถูกและดีขนาดนี้หาซื้อที่ไหนไม่ได้จริงๆนะคะ ก็แนะนำที่นี่เลยค่ะ รถบ้านอินดี้นะคะ ให้ซูมเข้ามาดูด้านในกันนิดนึงนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลยด้วยระดับการปรับแอร์นะคะ ทั้งหมด สี่ ระดับนะคะ สามารถปรับได้เลยนะคะ และยังมีตัวปรับแอร์นะคะ ที่เป็นตัวปรับแบบนี้ ก็คือระดับของความเย็น แล้วก็สามารถปรับระดับของความต้องการได้ด้วยว่าเราจะให้ปรับไปตรงไหนนะคะ ตรงส่วนหน้าเท้าหรือว่าส่วนไหนนะคะ มีที่ใส่เอกสารด้านหน้าด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะที่ใส่เอกสารด้านหน้า และช่องตรงนี้นะคะ สามารถวางของได้ด้วยนะคะ นี่มือเข้าไปลึกได้มากๆเลย มีที่เสียบนะคะ เอ่อ ที่จุดบุหรี่แล้วก็ชาร์จแบตด้วยนะคะ จะอยู่ฝั่งนี้นะ มีที่ใส่แก้วน้ำและแน่นอนว่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ รถเครื่องยังดีอยู่ไม่มีหลวมและที่สำคัญขับมันมากๆเลยนะคะ อ่ะ คันนี้นะคะก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆ และราคาก็สุดจัดประหลัดบอกเลย เพราะราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท และอีกคันที่เราเอานำมารีวิวให้ดูวันนี้นะคะ ก็เป็น Nissan March หนึ่งจุดสอง S เหมือนกันนะคะ แต่เป็น Nissan March นะคะ หนึ่งจุดสอง S ที่เป็นรถปีใหม่นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด คันนี้เลย คันนี้นะคะเป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยเหมือนกันปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถใหม่ที่น่าใช้งานอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าราคาของเขาก็ไม่ได้สูงมากนะคะ ด้วยรถเป็นรถอีโคคาร์และราคาประหยัดขนาดนี้นะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย อีกหนึ่งคันนะคะ ไว้เป็นตัวเลือกวันนี้เรานำมารีวิวให้ดูสองคันนะคะ มาเริ่มกันที่กระจังหน้าด้านหน้ากันนะคะ ตัวนี้นะคะ ถูกออกแบบมาใหม่นะคะ เป็นกระจังหน้าที่เป็นรังผึ้งด้านหน้าตัดด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็ด้านหน้าข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็เป็นช่องระบายความร้อนนะคะ ตัดเอ่อเป็นสีดำนะคะ เป็นรังผึ้งนะคะ ก็ดีไซน์ออกมาได้ดี ไฟเลี้ยวด้านในนะคะ ก็มีตัวกรอบหุ้มด้วย แล้วก็อันนี้เป็นไฟส่องสว่างด้านหน้านะคะ ก็คือส่องสว่างตลอดทั้งคืนเหมือนกันนะคะ ส่วนคันนี้นะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ กระจกก็ ออกแบบมาแบบนี้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะคะ ก็ดึงประตูแบบนี้นะคะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายค่ะ แต่ว่าตัวนี้ดีไซน์ที่มันเพิ่มขึ้นมานะคะ จากตัวเก่าเมื่อกี้นี้นะคะ คือตรงนี้เลยต้องบอกว่าไฟเลี้ยวของเขานะคะ แตกต่างกันและไฟเลี้ยวตัวนี้เป็นตัวใหม่นะคะ เป็นรถปีใหม่ น่าใช้งานเป็นปี สองพันสิบแปด ตัวนี้นะคะ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นตัวนูนๆมี curve เหมือนตัว C นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวด้านในจะอยู่ข้างในนะคะ มีสองชั้น มีไฟเหยียบเบรกตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็ไฟฉุกเฉินตรงนี้ แล้วก็ไฟส่องสว่างตอนกลางคืนนะคะ ส่วนด้านหลังเรามาเปิดดูด้านหลังเลยเป็นรถ อีโคคาร์นะคะห้าประตูสามารถปรับพับเบาะได้เหมือนกันนะคะตัวนี้ต้องบอกว่าข้างในเนี่ยใหญ่มากๆเลยสามารถใส่น้ำหอมได้เลยนะคะเดี๋ยวเข้าไปดู แบบนี้นะคะ เห็นไหมขึ้นง่ายขึ้นลงสะดวกมากๆเลยนะคะหรือว่าเราจะขนของนะคะเราก็สามารถ ปรับพับเบาะได้นะคะ นี่นะคะดึงซ้ายขวาปรับได้ข้างในสามารถนั่งได้ นะคะมันสามารถปรับได้สุดได้เลยนะคะมันออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะคะกับรถนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบแปด คันนี้ไปดูด้านหน้ากันค่ะ ออกกันแบบนี้แหละ ยางอะไหล่มีครบนะคะมียางอะไหล่แล้วก็มีแม่แรงด้วยนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้าคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาแพ็คคู่เลยนะคะกับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาเหมือนกันนะคะและตัวนี้นะคะลำโพงแต่งมาเป็นด้านข้างนะคะมีตัวหนังตรงนี้ด้วยนะคะเป็นบุบุนะคะซึ่งออกแบบมาได้สวยนะคะอยู่ตรงข้างประตูนะคะส่วนประตูนะคะกระจกก็สามารถปรับได้นะคะจากตรงนี้เลยนะคะเป็นมือหมุนนะคะแน่นอนแหละว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นนะคะแต่ราคาเนี่ยไม่ได้สูงอย่างที่คิดนะคะเป็นเกียร์กระปุกแอร์สามารถปรับได้สี่ระดับเช่นกันนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะต้องบอกว่าราคานะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะและสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะรถคันนี้นะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่รถบ้านอินดี้ได้เลยนะคะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีลพบุรีนะคะหาง่ายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราแผนภาพให้ดูกันชัดๆเลยว่าสองคันนี้แตกต่างกันยังไงและน่าสนใจแบบไหนนะคะถ้าใครชอบรถเล็กราคาประหยัดนะคะปีใหม่ไมล์น้อยต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ Nissan March หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียงแค่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทและคันนี้ค่ะ Nissan March เหมือนกันนะคะ หนึ่งจุดสอง S ราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทใครตามหารถสวยๆน่าใช้งานแบบนี้ให้มาซื้อที่รถบ้านอินดี้ได้เลยค่ะ รถชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะรถบ้านอินดี้ของเราไม่รับเข้ามาแน่นอนนะคะเพราะเราเข้าร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะคะแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะนำรถสวยๆนะคะมีคุณภาพแบบดี ดีเข้ามานะคะเราเลือกมาให้คุณแล้วเราคัดสรรมาให้คุณแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาคุณภาพนะคะเรื่องของรถนะคะให้เลือกนึกถึงเราเลยนะคะใครอยากได้รถสวยคุณภาพดีแล้วกำลังดูออนไลน์ณตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นแบบสุดพิเศษแบบให้กันแบบจุกๆกันไปเลยนะคะให้มาออกรถที่รถบ้านอินดี้นะคะออกกันง่ายๆสไตล์อินดี้แบบนี้เลยค่ะไม่มีกั๊กนะคะพี่เก๋พี่ต่ายพี่กิฟต์นะคะพร้อมให้คำแนะนำทุกๆขั้นตอนและเรายังมีทีมช่างนะคะที่เป็น ทีมช่างที่มีความเป็นมืออาชีพมากๆนะคะ คอยให้คำแนะนำตลอดอายุการใช้งานของลูกค้าไปเลยนะคะ และตัวนี้นะคะ ถ้าใครสนใจและยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ พาช่างมาดูนะคะ ที่รถบ้านอินดี้ตรงนี้เลยนะคะ จะได้รถสวยๆกลับไปนะคะ ใครที่ว่าจัดเครดิตแล้วไม่ผ่านไปซื้อที่ไหนแล้วไม่ผ่าน ให้ลองมาที่รถบ้านอินดี้ดู ลองมาดูนะคะ ออกได้กันจริงๆ ออกกันง่าย ๆ แบบนี้เลย และใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ
รถบ้านอินดี้ ตรงข้ามบิ๊กซีลพบุรี เลือกรถเลือกที่คุณภาพ เลือกที่มีศูนย์บริการหลังการขาย เลือกรถบ้านอินดี้ รถบ้านอินดี้คุณภาพดีดี